สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาอยู่ ในหมู่บ้านสันต้นเปาตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นพื้นที่นา ทั้งหมด 14 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวานะฮะ ก็เจ้าของอยากขายเท่าราคาประเมินเลยนะฮะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าพื้นที่ เป็นแบบไหน ในส่วนของพื้นที่นี่จะมีสระน้ำนะฮะสระน้ำด้านหน้า หน้าแปลงเลยนะฮะ1ลูก แนวรั้วต้นปาล์มเนี่ยครับ มีก่อ
ต้นปาล์มนี่
อ๋อ ก็หน้ากว้างติดถนนตรงนี้อยู่ที่63เมตรนะฮะลูกค้า เป็นส่วนผสมนะส่วนผสมน้าเนาะ
นี่เป็นสวนนี้เลย
ด้านซ้ายของพื้นที่ก็จะ ล้อมรั้วลวดหนามนะฮะ น่าจะขุดสระแล้วเอาดินมาไว้ เป็นสวนนะฮะ โซนนี้น่าจะเอาดินมากองไว้โซนนี้ ตรงนี้เหมือนจะทำเป็นสวนเนาะลุงยัดเนาะ
ก้อนเนาะ
ฮะ
ก้อนนี้เป็นสวนเลย
ไปใจเปิ้นน่าจะเอาดินติสะเนี่ย เนาะ ขึ้นมา
ก้อน
ถมตรงนี้
บ้านก็ได้ ต้นปลูกก็ได้เนาะ ถ้าว่าเขาไปเป็นบ้านสวนต้นนี้ต้นนี้ถมไหมนะ
แล้วมันมีฮักไปติดปลายูคาเพิ่นทำนะ
นี่ก็เข้าไปนี่แล้วก็ไปเลี้ยวปุ๊บนะ ทีไหนแม่นว่ากว้างเลยกับสองเส้น
โฉนดเป็นเลขหนึ่งนะฮะลูกค้า ก็มุมซ้ายนั่นก็จะตัดต้นยูคาป่านั้นไปอีก ตรงนั้นเหมือนเป็นเนินก็ เป็นตีเนินก็ต้นยูคาน่ะ มันหักมุมไปทางซ้ายอ๋อมีบ้านคนอยู่นี่แถวนี้ มีบ้านสวนอยู่เนาะ ก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่นานะฮะลูกค้า ราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละ650 บาทนะฮะ ก็260,000 บาทต่อไร่นะฮะลูกค้า
ไปหักมุมหน่อยเดียว
มันหักมุมไปแห่ง85เมตรนะครับ ลุงยอดมันน่าจะหักมุมตรงนี้ อ๋อหักมุมไปก็เป็นที่นาละ เพราะตรงนั้นเป็นล้อมสวนแล้วนี่
ต้องฟังให้ แล้วก็ไม่ได้คะแนนแค่นวดก็ไถหมูไถ
ใช่ ก็น่าจะหักมุมตรงเนี้ยเนาะ
นี่แม่นหมดนะ
ครับ
อ๋อ ลูกค้าเป็นเคสแนว
ต้นยูคาจะไปเขตแนวเนาะ หักมุมไป85เมตร แล้วตรงไปแหม102เมตร ก็ค่อนข้างกว้างนะฮะลูกค้า14ไร่นี่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ด้านหลังนี่จะมากว้างด้านหลังนะฮะ ก็แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นาหมดเลยนะฮะ ด้านซ้ายของที่ดินก็จะ เป็นเขานะฮะลูกค้า หน้าแปลงที่ดินนี้จะหันหน้าออกไปทาง ทิศตะวันออกนะฮะทิศตะวันออกเฉียงใต้หน่อยนะฮะ ก็พื้นที่เยอะแยะนี่สามารถทำ ไร่นาส่วนผสมได้เลยนะฮะ แปลงนี้ติดถนนสาธารณะเลยนะฮะติดถนน เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านสันต้นเปาและดงป่าเมี่ยงนะฮะลูกค้าเป็นถนนกว้างนะฮะรถสวนกันได้ดีเลย นี่ฮะแนวเขตที่ดินฮะ จะถึงเส้นนี้แหละฮะ ถึงคันนาคันนี้แหละ ก็63เมตรนะฮะ63เมตร ลึกไปที่157เมตรนะฮะ ก็จะอยู่แถวๆที่ น้าผู้ชายเดินอยู่นะฮะ แนวสุดท้ายนะฮะ157เมตร หาไม่เจอแล้วฮะลูกค้าโฉนดนะ ก็จะใช้แนวคันนาเป็นหลักนะฮะ หรือว่าถ้าซื้อขายจริงก็ จะหลังวัดสอบเขตให้นะฮะ ด้านหน้าแปลงมีสระน้ำฮะ ที่ดินนี่อยู่ต่ำกว่าถนนนี่ประมาณเมตรถึง1 เมตรครึ่งเลยนะฮะลูกค้า แถวนี้ก็ ทำนานะฮะทำนาปีละ1ครั้งนะฮะ มีสระน้ำ2ลูกนะฮะลูกนี้ไม่มีน้ำเลยนะฮะลูกค้า ลูกนี้นี่ลึกประมาณ2เมตรถึง3เมตรนะฮะ อีกลูกหนึ่งเป็นสระใหญ่นะฮะ สระนี่ลึกพอสมควรนะครับประมาณ6เมตรได้นะฮะ ก็จะมีน้ำเหลืออยู่นะฮะ ไฟฟ้าและน้ำประปามาไม่ถึงนะฮะลูกค้า เข้ามาจากถนนเชียงรายเทิงชล1020นี่ประมาณ 2.5 กิโลนะฮะเมื่อกี้เราจับ GPS เข้ามานะฮะ 2.5 กิโล แล้วก็ ไปตลาดห้วยสักนี่ก็ประมาณ4 กิโลนะฮะประมาณ4 กิโลตลาดห้วยสัก ไปเมืองเชียงรายก็จะประมาณ19 กิโลเมตรนะฮะ เนี่ย จะถึงแนวนี้เลยนะลูกค้าแนวคันนี้เลย ตั้งแต่ต้นปาล์ม ที่เราเข้าครั้งแรกก็หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้อยู่ที่63เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายเข้าไปประมาณ200เมตรนะฮะ และความลึกด้านขวาอยู่ที่157เมตร ส่วนความกว้างด้านหลังนี่235เมตรนะฮะ ก็ถนนหนทางนี่ทำดีนะฮะเป็นคอนกรีตเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สลับด้วยลาดยางนะฮะ ก็มีบ้านสวนหลายหลังนะฮะลูกค้าที่ขึ้นมา อยู่ละแวกนี้นะฮะ ก็สามารถทำเป็นฟาร์มหมูฟาร์มไก่ได้เลยนะฮะ ห่างชุมชนราคาเท่ากับราคาประเมินกรมที่ดินเลยนะฮะ ก็ ประเมินอยู่ที่ 260,000 บาทต่อไร่นะฮะเป็นเงินอยู่ที่ 3,809,650 บาทนะฮะ ก็ตามไปดูทางออกกันนะฮะลูกค้า ก็ตามไปดูทางออกจากแปลงที่ดินกันนะฮะลูกค้า ก็เมื่อกี้เราเข้ามาก็ 2.5 กิโลนะฮะมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้ ก็ถนน จะเป็นถนนลาดยางสลับด้วยคอนกรีตนะฮะ ถนนกว้างนะฮะลูกค้าถนนกว้างเลยรถบรรทุกเข้าได้สบายนะฮะ ก็เหมาะสำหรับ ทำฟาร์มนะฮะเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าอยู่ไกลผู้คนเนาะ ถนนหนทางนี่ไม่มี ลูกรังเลยนะฮะ จะเป็นถนนแบบนี้ตลอดแนวเลยนะฮะลูกค้า ก็ใกล้เมืองเชียงรายนะฮะ ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะฮะ19 กิโลเมตรนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ